บอกทักทายคุณน้องไมค์คนสวยนะคะ ห้องนี้มีแต่คนสวยๆนะคะ คุณทิพย์ก็สวยคุณด้าคุณ น้องไม้ค่ะนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆรอบห้องอีกครั้งค่ะสำหรับหนูดาวนะคะ ก็ทักทายฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆสำหรับทุกคนแอปเปิลนะคะ ไม่ใช่เบิ้ลนะคะเพื่อนๆแอปเปิลแอปเปิลสำหรับทุกคนนะคะหนูดาวบอกเนาะเลยเนาะนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ คุณ แม่น้ำทิพย์นะคะ กับคุณแม่เจติ๋มเนาะที่น้องไม้หนูมะนาวน้องไม้ชอบขัดพี่หนูดาวนะคะแม่ทิพย์บอกเปิดตาไว้จากคุณแม่เล็กขอบคุณค่ะไก่องค่ะจีนหน่อยแม่คำศรีได้มาเข่งใหญ่เลยยินดีครับผมนะคะคุณพ่อชาตรีคุณแม่ทิพย์ก็สวัสดีจากแม่เล็กนะคะ เพื่อนนะคะเวลาแกงฟักทอง แกงฟักทองใส่เนื้อใช่ไหมคะใช่ค่ะแกงฟักทอง คั่วกับเนื้ออร่อยนะคะขนม คุณน้องหมายว่าอะไรเนาะไม่ทันนะคะหนูดาวก็บรรยากาศของบ้านทุกคนเป็นยังไงบ้างคุณด้าก็บอกทานด้วยขนมทิพย์นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กเป็นท่านแรกเลยนะคะ แม่เล็กนะคะเป็นโลเดอร์นะคะเป็นโลแล้วปากพองเลยนะนะคะ ลำไย มี น้ำตาลสูงมีพลังชัดดีคุณแม่โสกาคุณแม่ฟาริดานะคะ แล้วก็ คุณแม่คำศรีเราเนาะแซ่บเลยจ้าลาบหมูมาแล้วนะคะต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะอร่อยด้วยเจ๊ติ๋ม ทักทายนะคะคุณพ่อชัดดีอร่อยนะคะคุณฟาริดาลาบสานี่ก็อร่อยเด้อนะคะ คุณแม่คำศรีแอบหลับนะคะ <laughs> แม่คำศรีบอกกลัวเก้านะคะ สวัสดีค่ะคุณบีทาเก้นสวัสดีค่ะคุณบีทาเก้นคนสวยเมื่อเช้าเข้าไปรับชมบ้านคุณบีทาเก้นเนาะวันนี้เปิดบ้านได้แล้วนะคะเย่นะคะเมื่อวานไม่ได้เปิด <laughs> วันนี้เปิดได้แล้วค่ะเปิดได้แล้วค่ะนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะแม่เล็กส่งกำลังใจผักอีตูลงไปแน่นะคะผักอีตูหอมๆนะคะ น้องไม้พูดถึงพี่ดาวบอกว่าให้น้องไม้กิน <laughs> อ๋อเหรอคะให้น้องไม้โอ๊ยแม่เล็กก็ลำผิดนะคะที่ฟังอยู่นะคะ น้องธนิชายำหอยนางรมจ้านะคะเจ๊ติมบอกทักทายค่ะทุกคนทักทายคุณพวงพันธ์ด้วยนะคะทุกคนพนัสนิคมไม่ติดทะเลเด้อคุณเจ๊ติ๋มป้าเล็กไม่ติดทะเลเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปจึงไม่เห็นทะเลกัน <laughs> คุณน้ำทิพย์บอกสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะเจ๊ติ๋มนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ น้องดาก็บอกหอยลายผัดฉ่าร้อนๆนะคะยำปลากระป๋องด้วยนะคะน้องดาบอกนะ
บอกนะคะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ
นะคะ น้องไม้ก็ยำหอยแครงจ้านะคะยำหนวดปลาหมึกโอ้นะคะน่าทานเนาะผัดกะเพราอะไรหอมๆจากคุณแม่คำศรีนะคะคุณน้องไม้โอ้ยไม่ทันนะคะ คุณแม่คำซีเสริมน้ำสับปะรดให้น้องไม้นะคะหนูดาวยินดีจ้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ เจ๊ติ๋มสวัสดีค่ะ แม่เล็กสวัสดียามเช้าจากเจ๊ติ๋มนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณเจ๊ติ๋มที่แวะมาเนาะคุณเจ๊ติ๋มอร่อยนะคะ คุณฟาริดาลาบสานี่ก็อร่อยเด้อนะคะ คุณแม่คำซีแอบหลับนะคะ <laughs> แม่คำซีบอกกลัวนะคะ คุณบีทาเก้นสวยมากเลยเพื่อนๆนะคะ หน้าตานะคะ เหมือนตุ๊กตาเนาะ ปลาราดพริกจ้านะคะ น้องไม้บอกคุณ อ๋อนะคะอ๋อป้อนไข่ต้มให้อีหลาน้อยนะคะอีหลาน้อยสิไปโรงเรียนเนาะนะคะคุณเต็มพลังให้ทุกคนในห้องค่ะนะคะขอบคุณค่ะน้องไม้จ๋านะคะ สวัสดีทักทายเจ๊ติ๋มจ้าเจ๊ติ๋มก็ทักทายคุณทัศพรนะคะที่มี เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรทางสายบุญเราอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะคุณแม่จ๋านะคะไปบ้านบกฮวกด้วยนะคะ <laughs> ยำวุ้นเส้นรวมมิตรปิ้งปลาหมออร่อยค่ะคุณมีทาเค้นมาส่งกำลังใจป้านะคะเจ๊ติ๋มบอกไม่เป็นไรค่ะนะคะไม่เป็นไรเนาะนะคะขอบคุณค่ะเจ๊ติ๋มนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมดูแม่เล็กรีบนะคะอยู่ในร้านนะคะก็อนุโมทนาสาธุเมื่อเช้าก็เข้าไปห้องคุณแม่นะคะไปเยี่ยมชมนะคะก็ ดีใจด้วยนะคะก็มีแห้งนะคะมีแห้งหลายนะคะสวัสดีค่ะคุณดารุณีน้องไหมทักทายนะคะสวัสดีค่ะคุณทัศพรหนูดาวทักทายคุณทัศพรก็ทักทายเด็กๆฟ้อนรำสวยงามมากเลยคุณครูเป็น คุณครูสอนนาฏศิลป์ใช่ไหมคะหรือยังไงเนาะนะคะฟ้อนรำได้สวยงามนะคะคุณพ่อประหยัดส่งความสุขค่ะ เจ๊ติ๋มทักทายคุณพ่อประหยัดจ้านะคะคุณเจ๊ติ๋มก็สวัสดีค่ะคุณแม่คำศรีคุณน้องไม้ คุณน้องไม้ก็ทักทายคุณจุไลรัตน์คุณแม่น้ำที่บอกสู้ๆจ้าขอบคุณค่ะแม่ทิพย์คุณ ชัดดีวันละแก้ว
รับบัวลอยไข่หวานจากแม่เล็กคุณที่บอกเครื่องบินมาแล้วผู้โดยสารออกมาเครื่องบินมาแล้วมันทอด
ห้องนะคะลืมเอาเก็บมาเนาะพี่คำศรี <laughs> เด็กหญิงคำศรีนะคะมีกับข้าวเยอะนะคะ <laughs> เด็กหญิงเล็กก็เลยคุณพ่อประหยัดสวัสดีค่ะคุณเล็กนะคะขอบคุณค่ะมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะคุณพ่อประหยัดเนาะคุณเจ๊ติ๋มตอนนี้ป้าเล็กอยู่ชุน ร้านตื่นนานแล้วเพื่อนๆนั่งดูโทรทัศน์รอ <laughs> ตอนใกล้สิ้นเดือน <laughs> โอ้ยเนาะนะคะมันจะต้องเป็นแม่เล็กกับ เพื่อนๆทางเมืองไทยเด้นะคะเพื่อนด้วยเนาะคุณทิพย์ก็เข้ามาเป็นคนแรกนะคะ จับชายร้อนๆจากหนูดาวนะคะคุณทิพย์บอกหนูดาวกาแฟ กันนะคะเพื่อนๆวันนี้มาเปิดบ้านตอน 7:15 น.เนาะเพื่อนๆเนาะนะคะ ทักทายกันนะคะมาส่งงานแล้ว
คุณที่มาแล้วคันเชื่อมต่อช้ามาบังหน้าสวัสดีค่ะแม่เล็กสวัสดีค่ะคุณทิพย์จ๋านะคะ
ผลไม้ที่ระงับกลิ่นปากด้วยนะคะ มีฝรั่งนะคะฝรั่งเวลาทานเข้าไปจะขัดฟันด้วยแล้วก็ทำให้ฟัน
นะคะอากาศก็ดีๆแต่แม่เล็กไม่ได้เปิดพัดลมเนาะนะคะก็อยู่ในห้องนะคะก็ จะ
ตอนนี้ก็ไม่แรงเนาะนะคะต้องรออีกนะคะ รออีกสักหน่อยเขาคงมาอีกเนาะนะคะ
เราทักทายค่ะนะคะสวัสดีทักทายเพื่อนๆรอบห้องอีกครั้งค่ะสำหรับหนูดาวนะคะ ก็ทักทายฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆ
คุณทัศพรก็สวัสดีค่ะคุณน้องไมค์หรือคุณธนิชานะคะคุณธนิชาก็ทักทายคุณทัศพรนะคะคุณทิพย์ก็บอกสวัสดีค่ะ6 ล้านดวงตา
คืนเนาะแต่รุ่งเช้านี่ก็หยุดไปแล้วนะคะเมื่อวานตกนะคะเมื่อวานกลางวันก็ตกแต่ไม่แรงนะคะเพื่อนๆฝนมาค่ะ
คุณเจ๊ติ๋มก็สวัสดีหนูดาวไปไหนมาคะเนี่ย <laughs> ไปทะเลมาเหรอคะทักทายค่ะหนูดาวทักทายคุณด้าจ้านะคะหนูดาวช่วยเสิร์ฟนมเที่ยงคืน นอนแต่หัวค่ำเด้เพื่อนๆแล้วก็ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืน ยังไม่เที่ยงคืนหรอกประมาณเลยอีกเวลา30 นาทีแล้วนะคะ <laughs> ทักทายค่ะทักทายค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมานะคะ เพื่อนๆทักทายคุณพ่อชาติดีคุณพ่อชาติดีน่ารักทำงานต่อนะครับเอายาขึ้นรถก่อนขอให้แม่เล็กปังๆขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่คำพองสวัสดีทุกคนจ้า
ผลไม้ที่ระงับกลิ่นปากด้วยนะคะมีฝรั่งนะคะฝรั่งเวลาทานเข้าไปจะขัดฟันด้วยแล้วก็ทำให้ฟันค่ะก้อยหอยใส่มะไข่มดแดงนะคะไข่มดแดงหนูดาวบอกลาบ เมนูลาบแซ่บๆจากขอบคุณหนูดาวนะคะหมูหันนะคะอร่อยนะคะ ยำปูม้ารสแซ่บนะคะคุณธนิชาบอกแกงเทโพป้าทิโดนะคะหมูสามชั้นคุณโสกาบอกขอตัวไปส่งร้านที่ไหน <laughs> ชอช้างเขาก็โตเร็วไว เขาใจให้ก็ชอช้างลากซุงตุงลุงตุลุงตุ
กับวันอากาศที่สดใสนะคะอากาศดีๆตอนเช้าๆนะคะ มากินลมชมวิวนะคะเดี๋ยวจะพาออกไปเที่ยวนะคะ
เพื่อนๆที่อยู่ออสเตรเลียนะคะเวลาเขาไป ทำสวนกันนะคะก็จะมีฟักทองเต็มนะคะ ออสเตรเลียนะคุณค่ะก้อยหอยใส่มะไข่มดแดงนะคะไข่มดแดงหนูดาวบอกลาบ เมนูลาบแซ่บๆจากขอบคุณหนูดาวนะคะหมูหันนะคะอร่อยนะคะพักผ่อน พักก่อนก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆนะคะพักผ่อนก่อนก็ได้ร้องเพลงจ้าให้ฟังแม่เลย ฟาริดาคุณฟาริดาน่ารักเด้อเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมคุณด้าได้เด้อคุณด้าก็ไลฟ์มาราธอนนะคะ เวลา5 ล้านดวงตาขอบคุณมากค่ะขอบคุณจากใจเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจนะคะเพื่อนๆมะละกอสุกจ้ามะละกอสุกมะละกอสุกทานไปเลยเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ คุณจันเพนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ป้าเจตีมนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ น้องดาก็บอกหอยลายผัดฉ่าร้อนๆนะคะยำปลากระป๋องด้วยนะคะน้องดาวบอกนะคะเจติมบอกไม่เป็นไรค่ะนะคะไม่เป็นไรเนาะนะคะขอบคุณค่ะเจติมนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมดูแม่เล็กรีบนะคะไม้แล้วเหรอจ้านะคะหนูดาวจ๋าหนูดาวบอกแตงโมลูกโตๆรสหวานนะคะเพื่อนๆรับแตงโมนะคะ น่ารักด้วยเพื่อนๆนะคะแม่เล็กชอบเข้าไปดูคุณพ่อชัดดี คุณพ่อชัดดีครับผมนะคะทักทายคุณแม่คำศรีนะคะสวเราเนาะ
อิ่มมากแล้วค่ะน้องไม้นะคะโชคดีมีชัยนะคะก็ถึงเวลาที่จะบอกว่าขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดี
สำหรับทุกคนแอปเปิลนะคะ ไม่ใช่เบิ้ลนะคะเพื่อนๆแอปเปิลแอปเปิลสำหรับทุกคนนะคะหนูดาวบอกเนาะ คุณโสภาโอ้คุณโสการนะคะสวัสดีค่ะคุณโสการนะคะยินดีต้อนรับอุ้ยไม่ทันนะจ๊ะ คุณที่เพื่อนในห้องแม่เล็กทุกคนนะคะคุณที่บอกคุณ